โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ ทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Way of the Qilin นะทุกคนหรือว่าวิถีแห่งกิเลนนะ ก็ ก่อนหน้านี้ไปเปิดเดียวได้ลุ้นในอาแปะมานะทุกคน <laughs> โดนไป 2,000 นะเพื่อนๆก็ มาหากิเลนต่อเลยแล้วกันนะ นี่ 5,000 ที่เหลือเรา 5,000 เดี๋ยวขอมาม่วงดูก่อนแล้วกันนะ ว่า 5,000 ต้อง bet เท่าไหร่ โอเค bet 70 นะ ทุกคนมา ลุยเลยแล้วกันนะ วันนี้ม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่megagame 65 นะเพื่อน สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงนะ ที่megagame 65 ก็ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะ ทุกคน โอเค อย่างนี้ก็คือ 9 หมุนคูณทีละ 3 นะเพื่อนๆสำหรับกีเลนไป 5,000 นะ ซื้อรอบนี้ ถ้าไหลๆหน่อยก็ได้ลุ้นอยู่นะ แต่ตอนนี้ว่าวไป2นะทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะ เพิ่งโดนแปะมากีเลนจะมาเอาเราต่อ แปลกๆแล้วทุกคนเหลือ 4 หมุนเท่านั้นแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เริ่มแย่ เพิ่งได้มา100เดียวเองนะทุกคน บวกรอบหมุนมาก่อน ไหลไปก่อนเพื่อน โอ้ยังมาอยู่ เปลี่ยนเป็นเลข10ได้ไหม10โอ้โห ไม่มา4หมุนคูณ16แล้วทุกคนมา ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะพลิก โอ้โห หมุนสุดท้าย ไม่นะ โอ้โห <laughs> หนักกว่าแปะก็กีเลนนี่แหละทุกคน เกินไป โอ้โห ไม่ไหวนะ ได้มา700ทุกคน ซื้อไป5,000โอ้โห ใครจะอยู่ก็อยู่นะม้าม่วงไปก่อนทุกคนก็ เจอกันเกมต่อไปแล้วกันนะทุกคน ใคร อยากเห็นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาขอกันได้นะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้แล้วเพื่อนก็ เจอกันครับผม บ๊ายบาย เศร้าจัง